ใบนี้นะคะเป็นสายคาดค่ะ เปิดมานะคะ หน้ามันจะเป็นหน้าหนังเต็มแบบนี้นะคะ เป็นหนังท้องค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ ด้านในจะใส่การ์ดได้เยอะมากเลยค่ะ เพราะทำมาสำหรับใส่การ์ดนะคะ ฝั่งนี้ใส่การ์ดได้นะคะ ตรงนี้ล้วงได้นะคะ ใส่แบงค์ได้นะคะ ด้านนี้ใส่การ์ดทั้งหมดเลยค่ะ เป็นกระเป๋าสำหรับใส่การ์ดนะคะ ตรงนี้ใส่ช่องได้นะคะ เปิดมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ใส่เงินได้อีกด้วยค่ะ ใบนี้เป็นหนังเต็มนะคะถ้าเกิดสมมุติเราสอดปิดแบบนี้นะคะ การ์ดเราเยอะๆใช่ไหมคะ มันอูมาก็ได้อย่างนี้ค่ะ สามารถขยายได้แบบนี้เลย
ปกติหยกขายเท่าไหร่
นะคะ ใบนี้อยู่ที่
ลดให้พี่สุภาพรแฟนรายการพี่เติ้ลหน่อย
ค่ะปกติหยกขายอยู่ 4,500 นะคะ ใบนี้ให้พี่อยู่ที่ 4,000 นะคะ ค่ะหนังท้องเต็มไม่มีรอยต่อค่ะ
โอเค ครับ
ค่ะ อันนี้นะคะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นหนังท้องนะคะ มีกระดุมแป๊กด้านนี้นะคะ เปิดด้านหน้าออกมานะคะ สามารถใส่บัตรเครดิตได้เยอะเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ใบนะคะ ปิดกระเป๋านะคะ อันนี้เป็นแป๊กล็อกนะคะ มีซิปด้านนี้ค่ะ นะคะ ด้านในของซิปอันนี้นะคะ เปิดออกมาค่ะ สามารถใส่ ธนบัตรได้นะคะ ตรงนี้2ช่องค่ะ แล้วก็ด้านในใส่เหรียญนะคะ ใส่เหรียญได้ด้วยข้างในเป็นสับหนังวัวเช่นกันนะคะ ค่ะ เปิดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ รูดซิปปิดค่ะ ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นกระเป๋าอันนี้นะคะ จะใส่บัตรเครดิตได้ด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้ ด้านในเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ใบนี้อยู่ที่ราคา 3,500 บาทนะคะ มีสีเดียวคือสีเทาใบนี้ค่ะขอบคุณนี้นะคะ ไซส์ของหนังนะคะ มันต่างกันนิดนึงนะคะ ราคาถึงต่างกันนะคะ ใบนี้ 3,500 ใบนี้ 4,000 นะคะ เนื่องจากว่าสีดำในนี้ค่ะ สังเกตดูนะคะ จะใบใหญ่กว่าสีขาวนิดนึงนะคะ สีดำจะใบใหญ่กว่านะคะ ส่วนช่องด้านในอะค่ะ มันจะมีความเป็นเราใช้หนังวัวเยอะกว่านะคะ เพราะว่าเนื่องจากช่องมีหลายช่องกว่า เห็นไหมคะ ด้านนี้ก็เป็นหนังทั้งชิ้น เป็นทั้งชิ้น ทั้งชิ้นนะคะ อันนี้ด้านในเป็นหนังหมดนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะซับข้างในเราใช้เยอะกว่านะคะ แต่อันนี้ที่ต่างกัน 500 บาท เนื่องจากใบนี้เล็กกว่านิดนึงนะคะ ด้านในเปิดมานะคะ มีแค่นี้เองค่ะ ก็เลยใช้หนังวัวเยอะกว่านะคะ ราคาถึงต่างกัน 500 บาทนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่างกัน